บทที่ 62 เขามองไม่ออกว่านี่เป็นการดูถูกครั้งใหญ่หรือ คิ้วของหนานกงเย่ กระตุก และเธอก็พูดไม่ออกเลย ดูเหมือนว่าเธอไม่สามารถเดาได้ว่าเด็กหนุ่มคนนี้กำลังคิดอะไรอยู่ ตอนนี้คำพูดถูกปล่อยออกมาแล้ว ไม่มีที่ว่างสำหรับเธอที่จะกลับคำพูด หนานกงเย่หันไปหาอี้เหมยทันทีและพูดว่า อี้เหมยไปหาชุดผู้หญิงที่เหมาะกับเจ้าชายเซียวมาให้ที อี้เหมยมองไปที่หนานกงเย่ด้วยความไม่เชื่อจริงๆชุดผู้หญิงหรือ นี่ไม่ดีเลย หากใครรู้ว่าคุณหนูเธอซ่อนชายชาวต่างชาติไว้ ชีวิตคุณหนูสามจะต้องพินาศแน่ อี้เหมยขัดแย้งอย่างมาก ในด้านหนึ่งเธอต้องการที่จะเชื่อฟังคำสั่งของคุณหนูสาม แต่ในทางกลับกัน เธอกลัวว่าเหตุการณ์นั้นจะเป็นอันตรายต่อคุณหนูสาม หลังจากคิดอยู่ครู่หนึ่ง อี้เหมยก็กัดฟันและตอบตกลงในที่สุด ได้ค่ะคุณหนูสาม เนื่องจากเธอยอมรับคุณหนูอย่างจริงใจในฐานะเจ้านายของเธอ เธอจึงต้องเชื่อในการตัดสินใจของคุณหนูสาม แม้ว่าอี้เหมยจะไปเอาเสื้อผ้าผู้หญิง และสิ่งของอื่นๆมาให้เร็วที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้แล้ว แต่เสี่ยวยี่ก็ยังใจร้อนเล็กน้อยที่จะรอ ทันทีที่เขาเห็นอี้เหมยมา เขาก็คว้าเสื้อผ้าผู้หญิงจากมือของเธอทันที แล้วไปที่ถ้ำในหินเพื่อเปลี่ยนเสื้อผ้า อี้เหมยจ้องมองเขาอย่างตกตะลึงไม่รู้จะพูดอะไร สิ่งที่อี้เหมยนำมาคือกระโปรงจีบหางนกฟีนิกซ์แขนยาวสีฟ้า ซึ่งเป็นขนาดที่พอดีกับเสี่ยวยี่ เอวแคบของเขาถูกรัดด้วยริบบิ้นสีฟ้าอ่อน และคลุมด้วยดอกไม้สีเข้ม เสื้อคลุมกล้วยไม้ไหมเนื้อดีคลุมไหล่กว้าง ผมสีดำยาวของเขาปล่อยสยายลงมา และปล่อยผมปลิวไปตามสายลม พัดบนแก้มของเขาที่ขาวราวกับหยก โดยไม่ต้องแต่งหน้าใดๆ ทำให้เขาดูเหมือนนางฟ้าที่งดงามที่สุด หนานกงเย่และอี้เหมยตกตะลึง เมื่อเห็นว่าเซียวยี่ดูสวยกว่าผู้หญิงในชุดผู้หญิงมาก แต่ทันทีที่เขาเปิดปาก ภาพที่สมบูรณ์แบบก็ถูกทำลายไปอย่างสิ้นเชิง คุณ เขาชี้ไปที่อี้เหมยแล้วพูดอย่างเย่อหยิ่ง มาหวีผมให้ฉันหน่อยสิ เขาคว้าผมหนึ่งกำมือแล้วพูดอย่างไม่อดทนว่า ทรงผมของเด็กผู้หญิงช่างยากลำบากที่สุด ทำไมมันถึงซับซ้อนขนาดนี้ หนานกงเย่ไม่อยากฟังเขาเลย และขยิบตาให้อี้เหมย อี้เหมยก้าวไปข้างหน้าทันทีและขอให้เซียวยี่นั่งลงบนหิน แล้วหวีผมอย่างชำนาญ มือของอี้เหมยรวดเร็วมาก เพียงไม่กี่จังหวะ เธอก็จัดผมของเขาอย่างสวยงาม สวมดอกไม้มุก2-3 ดอก และทาแป้งให้เขา ด้วยแต่งหน้าเพียงไม่กี่จังหวะ ดูเหมือนว่าเขาจะเปลี่ยนไปอีกแล้ว เหมือนภาพวาดที่งดงามเมื่อมองแวบแรก คุณจะรู้สึกถึงความสวยงามราวกับภาพวาดที่มีชื่อเสียงไปทั่วแผ่นดิน หนานกงเย่ตกตะลึงอีกครั้ง ไออย่างซ่อนเร้นและพูดว่า อี้เหมยวางไฝไว้ที่มุมริมฝีปากของเขาด้วย แม้ว่าอี้เหมยจะไม่เข้าใจว่าทำไม แต่เธอก็ยังทำอย่างเชื่อฟัง หนานกงเย่มองเขาอีกครั้ง ดูไม่เต็มใจเล็กน้อยแล้วพูดว่า ไม่เลว เราไปกันได้แล้ว คุณหมายความว่าอย่างไร ไม่เลว เซียวยี่มองดูตัวเองในกระจกแล้วอวดว่า เห็นได้ชัดว่าฉันสวยมาก แน่นอนว่าแม่ของฉันเป็นผู้หญิงที่สวยที่สุดในซินเจียง ตอนนี้ฉันดูเหมือนแม่ของฉันมาก ทุกคนล้วนหลงไหลในความงามอันหาที่เปรียบไม่ได้ของฉันแน่ เขาพูดต่อไปอย่างกระตือรือร้นมากขึ้นเรื่อยๆ หนานกงเย่ก็ปล่อยให้เขาพูดเช่นกัน แต่มันเข้าทางหูซ้ายและออกทางหูขวา หลังจากที่เขาพูดเพียงพอแล้ว ฉันก็พูดว่า ฉันจะพาคุณไปทีหลัง และบอกคุณว่าคุณมาจากคณะละคร ดังนั้นคุณต้องไม่พูดอะไรเพื่อหลีกเลี่ยงการเปิดเผยตัวเอง เปิดเผยเหรอ คุณดูถูกฉันมากเกินไปหรือเปล่า เซียวยี่จ้องมองหนานกงเย่ด้วยความไม่พอใจ จู่ๆก็กระแอมในลำคอ วางมือบนเอวและยืดตัวตรง ฉันดีใจที่ได้พบกับคุณหนูทั้งหลาย เขาพูดด้วยน้ำเสียงที่นุ่มนวลและไพเราะ เสียงเหมือนกับผู้หญิงคนหนึ่งอย่างเป็นธรรมชาติมาก หนานกงเย่และอี้เหมยต่างตกใจ และมองไปที่เซียวยี่ด้วยความตกใจ เซียวยี่พูดด้วยสีหน้าบูดบึ้ง เป็นยังไงบ้าง คุณประทับใจในพรสวรรค์ของฉันไหม ขอบอกเลยว่าฉันเป็นอัจฉริยะ ฉันเคยเรียนการเลียนเสียงมาก่อน มันไม่ใช่เรื่องยากอะไร ก็เป็นเพียงเสียงผู้หญิงธรรมดาธรรมดา ดังนั้นอย่ากังวลไป เขาโบกมือแล้วพูดด้วยความภูมิใจอย่างยิ่ง แม้ว่าหนานกงเย่จะประหลาดใจ แต่เธอก็โล่งใจเพราะเหตุนี้ เธอแค่อยากจะทำให้สำเร็จอย่างรวดเร็วและรู้สึกว่าเธอได้ไล่ดาวชั่วร้ายนี้ออกไป เมื่อหนานกงเย่นำเสี่ยวยี่และอี้เหมยกลับมาที่ห้องโถงหลัก ละครบนเวทีก็มาถึงจุดตื่นเต้นที่สุด และผู้ชมก็รับชมด้วยความสนุกสนาน หนานกงเย่กำลังจะขอให้เซียวยี่รออยู่ที่ประตู แต่ซูชิงผิงก็เข้ามาหาเธอทันทีและพูดอย่างกระตือรือร้น น้องสาวเย่คุณกลับมาแล้ว ขณะที่เธอพูดนั้น สายตาของเธอก็จ้องมองไปที่เซียวยี่ซึ่งอยู่ข้างๆหนานกงเย่ ความประหลาดใจแวบขึ้นมาในดวงตาของเธอ ผู้หญิงคนนี้คือ ขณะที่เธอพูดดวงตาของเธอก็กระพริบเล็กน้อย และเธอก็มองที่เซียวยี่อีกครั้ง และพบความสงสัยหลายประการ เธอเพียงแต่รู้สึกว่าผู้หญิงคนนี้สูงมาก ไหล่ก็กว้างนิดหน่อยเช่นกัน เธอนึกถึงเสียงผู้ชายที่เธอได้ยินใกล้หินเมื่อครู่นี้ทันที และเธอก็รู้สึกสงสัยเล็กน้อย หลังจากใจเย็นลงแล้ว ซูชิงผิงยิ้มและถามอย่างไม่แน่นอน น้องสาวเย่ผู้หญิงคนนี้สะดุดตามาก ดูเหมือนว่าฉันไม่เคยเห็นเธอในบ้านมาก่อนเลย หนานกงเย่ก็รู้ว่าซูชิงผิงสงสัยอะไร แต่เธอก็ยังคงสงบเธอแนะนำว่า พี่สาวผิง เด็กผู้หญิงคนนี้เป็นศิษย์ของคณะละคร แต่เธอยังไม่สำเร็จการศึกษา ดังนั้นเธอจึงไม่มีคุณสมบัติที่จะแสดงบนเวที เธอยิ้มและหันหน้าไปทางเซียวยี่อีกครั้ง คุณชื่ออะไรนะ เซียวยี่แซงทำกิริยาผู้หญิงอีกครั้ง ฉันชื่อเซียวหยู เสียงนี้เป็นเสียงของผู้หญิงจริงๆ ซูชิงผิงตกตะลึงอยู่ครู่หนึ่ง จากนั้นยิ้มอย่างไร้เดียงสาและกระตือรือร้น เซียวหยูช่างเป็นชื่อที่น่ารักจริงๆ จนกระทั่งถึงตอนนี้ ความสงสัยก่อนหน้านี้ของเธอก็หายไปในที่สุด ขอบคุณสำหรับคำชมของคุณหนู เซียวยี่เริ่มมีพลังมากขึ้นเรื่อยๆในการแสดงของเขา และรอยยิ้มที่สดใสก็เพิ่มสีสันให้กับใบหน้าที่สวยงามของเขาในทันที ซึ่งช่างสวยงามจริงๆ พวกเธอทั้งสองพูดคำสุภาพสองสามคำโดยไม่มีความหมายอะไรพิเศษ และซูชิงผิงก็เดินจากไปอย่างเบื่อหน่าย ทันทีที่เขาเห็นเธอจากไป เซียวยี่ก็หันหน้าและยิ้มเหมือนกำลังอ่านหนังสือ เขาโน้มตัวเข้าไปใกล้หนานกงเย่แล้วกระซิบ คุณหนูเจ้าเล่ห์ หนานกงเฉิงอยู่ที่ไหน ฉันอยากพบหนานกงเฉิง เขาจงใจลดเสียงลง ซึ่งเป็นเสียงเฉพาะของวัยรุ่น เสียงเหมือนเป็นแม่เหล็กเล็กน้อยดังขึ้นในหูของหนานกงเย่ รู้สึกคันเล็กน้อยและอบอุ่นในหัวใจ พร้อมด้วยกลิ่นหอมอ่อนๆของเซียวยี่ หนานกงเย่รู้สึกเขินอายเล็กน้อย และหลีกเลี่ยงเขาโดยธรรมชาติ โดยหันกลับมา อย่าเดินไปไหน ฉันจะไปพาพี่หญิงใหญ่มาที่นี่ หนานกงเย่รีบพาหนานกงเฉิงมาอย่างรวดเร็ว หนานกงเฉิงก็ตกตะลึงเช่นกันเมื่อเห็นเซียวยี่ เธอภูมิใจในความงามของเธอมาโดยตลอด แต่เมื่อเธอเห็นผู้หญิงแปลกหน้าที่สวยงามพอๆกับตัวเธอเป็นครั้งแรก ดวงตาของเธอก็แสดงความประหลาดใจ บทที่ 63 หนานกงเย่ชี้ไปที่เซียวยี่ แล้วแนะนำกับหนานกงเฉิงว่า พี่สาวคุณหนูคนนี้เป็นศิษย์ของคณะละคร เธอไม่สามารถแสดงบนเวทีได้เพราะเธอยังไม่จบการศึกษา แต่ฉันเพิ่งเจอเธอในสวน ฉันคิดว่าการแสดงของเธอน่าสนใจมาก ฉันเลยอยากให้คุณมาดูด้วย หนานกงเฉิงสงบลงเมื่อได้ยินว่าอีกฝ่ายมาจากคณะละคร ไม่ว่าสาวๆในคณะละครจะสวยแค่ไหน พวกเธอก็เป็นแค่ของเล่นและไม่คุ้มค่าที่จะพูดถึง ในช่วงเวลาสั้นๆนี้ความคิดของเธอเปลี่ยนไปหลายครั้ง และเธอก็กลับมามีรูปลักษณ์สมศักดิ์ศรีตามแบบคุณหนูชนชั้นสูงอีกครั้ง เธอยิ้มแล้วพูดว่า ในเมื่อน้องสาวของฉันตอบตกลงแล้วมาฟังกันดีกว่า มาฟังเธอร้องเพลงกันเถอะ หนานกงเย่พาหนานกงเฉิงไปที่สนามอีกครั้ง นั่งสบายๆริมสนามเชิดหน้าขึ้นแล้วพูดเบาๆ เซียวหยู คุณสามารถเริ่มการแสดงได้ เธอต้องการใช้โอกาสนี้ เป็นโอกาสดี ที่จะทำให้เซียวยี่อับอาย แต่เธอไม่คาดคิดว่าเซียวยี่จะตื่นเต้นมาก เขาพูดอย่างถ่อมตัวว่า ถ้าอย่างนั้นฉันขอแสดงความอ่อนด้อยแล้ว เขาร้องเพลง ความรักของเซียง ซึ่งเขาไม่เพียงแต่ร้องเพลง เขายังร่ายรำไปรอบๆเธอ มันดูเป็นการแสดงที่สมจริงมาก เสียงเพลงที่ไพเราะดังขึ้น ในสวนมีดอกไม้มีกล้วยไม้มีแม่น้ำ พร้อมความคิดคำนึงถึงแต่นายน้อย หากแต่ฉันกลับไม่กล้าพูดอะไร เซียวยี่สะบัดแขนเสื้อด้วยความงามที่มีเสน่ห์เล็กน้อยของเขา ใบหน้าและน้ำเสียงของเขาอ่อนโยนแต่เข้มแข็ง เมื่อมองดูการแสดง ดวงตาของหนานกงเย่ก็เปลี่ยนไปตามน้ำเสียงของเขา และการแสดงก็สดใส แต่มันทำให้ใจของหนานกงเย่รู้สึกคล้อยตาม ถึงเวลาแล้ว เรามาคุยถึงความรักของเรา ยังมีความสุขกันเถอะ ในช่วงสุดท้าย เซียวยี่ใช้มือเชยคางของหนานกงเย่ขึ้นมาจริงๆ มุมปากของเขาเม้มเล็กน้อย และดวงตาที่สวยงามของเขาก็เต็มไปด้วยรอยยิ้ม เขาเงยหน้าขึ้นมากระซิบคำพูดด้วยเพลงอย่างเย้ายวนว่า นายน้อยโปรดรับฟังความในใจของฉัน นี่เป็นการล้อเล่นที่เหมือนจริงมาก ใบหน้าของหนานกงเย่มืดลงทั้งหมด และร่างกายของเธอก็แข็งทื่อเล็กน้อย หนานกงเฉิงมองดูมันด้วยความสนุกสนาน พร้อมรอยยิ้มจางๆบนใบหน้าของเธอ แต่อี้เหมยก็ก้มหน้าลงไม่กล้ามองต่อไปอีก เธอรู้ชัดเจนว่าคุณชายเซียวกำลังล้อเล่นกับคุณหนูของเธอ แต่เธอทำอะไรไม่ได้เลย หลังจากจบเพลง เซียวยี่ก็คารวะเด็กสาวทั้งสองคน และพูดด้วยรอยยิ้ม คุณหนูทั้งสอง โปรดพูดว่ารักเซียวอยู่หน่อย เมื่อเดาได้ว่าเซียวยี่จะพูดอะไร ใบหน้าของหนานกงเย่ก็กระตุก และเธอก็ขัดจังหวะเขา เซียวหยู เราก็ได้ดูการแสดงของคุณแล้ว ถึงเวลาที่คุณต้องกลับไปแล้ว หลังจากพูดอย่างนั้น เธอบอกกับอี้เหมยว่า อี้เหมยพาคุณหนูคนนี้ไปส่งเร็ว เซียวยี่ดูผิดหวัง ด้วยสีหน้าของเขา เขากลอกตาแล้วพูดว่า คุณหนูสาม ฉันขอพูดอะไรกับคุณอีกสักสองสามคำได้ไหม เมื่อเห็นสิ่งนี้หนานกงเฉิงก็ขอตัวทันทีและจากไป และในไม่ช้าก็มีเพียงหนานกงเย่เซียวยี่และคนรับใช้ของเธออยู่ที่นี่ เจ้าชายเซียว คุณได้พบผู้หญิงที่สวยที่สุดคนนี้แล้ว ถึงเวลากลับแล้วหรือยัง หนานกงเย่กล่าวอย่างอดทน เมื่อได้ยินสิ่งนี้ ใบหน้าของเซียวยี่ก็เต็มไปด้วยความคับข้องใจ คุณหนูเพื่อที่จะร่วมมือกับคุณในตอนนี้ ฉันจึงสละรูปลักษณ์ของฉันเพื่อแสดง คุณรู้ไหม ฉันเคยเป็นคนที่สมบูรณ์แบบมาก่อน ตอนนี้ฉันทำผิดกับตัวเองขนาดนี้ คุณยังไม่เห็นคุณค่ามันเลยเหรอ หนานกงเย่อดไม่ได้ที่จะมองหน้าเขาอย่างมืดมน พลางคิดว่า เมื่อกี้ใครที่ตื่นเต้นมากเมื่อได้ยินว่าเขาจะต้องแสดง และใครที่ยังอยากแสดงต่อหลังการแสดงจบลง แต่ตอนนี้เขากำลังบอกว่า เขากำลังทำผิดกับตัวเอง มันใช่เหรอ หนานกงเย่อยากจะเตะ ภาพวาดอันวิจิตรเสี่ยวยี่คนนี้ให้ตายจริงๆ คุณต้องการอะไรอีก หนานกงเย่พูดอย่างใกล้หมดความอดทน เซียวยี่เม้มริมฝีปากแล้วพูดว่า ฉันแค่อยากจะบอกคุณว่า ตอนนี้คุณช่วยฉันแล้ว นี่เรื่องที่ร้านขายยาของหลี่ก็หมดสิ้นไป ดังนั้นคุณยังคงเป็นหนี้บุญคุณฉัน และสอนวิธีดึงดูดหนู เขาดูเหมือนไม่เต็มใจที่จะปล่อยเธอไป คุณหนูเจ้าเล่ห์ คุณหลบหนีจากฉันไม่ได้หรอก และอย่าคิดจะผิดนัดหนี้ ฉันจะไม่ผิดนัดหนี้ของคุณ หนานกงเย่พูดอย่างกัดฟันและรีบบอกตัวยาชุดหนึ่ง นี่เป็นเพียงกลอุบายในการดึงดูดหนู ฉันยังคงเป็นหนี้บุญคุณคุณอยู่ และฉันจะจ่ายคืนหากมีโอกาส เซียวยี่โบกมือให้เธอ เจอกันใหม่คราวหน้า เขากระโดดขึ้นเหยียบบนกำแพงอย่างง่ายดาย ใช้กำลังของเขากระโดดหายไปอย่างรวดเร็ว หวังว่าจะไม่ได้เจอคุณอีก หนานกงเย่ลูบหน้าผากของเธอแล้วพูดในใจอย่างเงียบๆ ในที่สุดก็ไปแล้ว ในที่สุดอี้เหมยก็ถอนหายใจด้วยความโล่งอก หลังจากสบายใจอยู่พักหนึ่ง เธอก็อดไม่ได้ที่จะพูดว่า คุณหนูสาม เกิดอะไรขึ้น โปรดยกโทษให้ฉันที่พูดมากเกินไป โปรดอย่าทำแบบนั้นในครั้งต่อไป อี้เหมยพยายามจะพูด เธอรู้ว่าเธอไม่มีคุณสมบัติที่จะเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับเรื่องของเจ้านาย แต่เธอก็ยังกังวลอย่างช่วยไม่ได้ เมื่อได้ยินสิ่งนี้ หนานกงเย่ก็อดไม่ได้ที่จะมองดูเธอ และหากเธอถูกแต่ต้อง อี้เหมยฉันจะพยายาม ขอบคุณนะ เธอรู้ว่าอี้เหมยห่วงใยเธอ และเธอก็รู้ด้วยว่าการทำเช่นนั้นมีความเสี่ยงมาก แต่อี้เหมยไม่รู้ว่า เธอไม่กล้ารุกรานเสี่ยวยี่ เพราะว่าเสี่ยวยี่ในอนาคตนั้น ไม่อาจทำให้เขาขุ่นเคืองได้ ทันใดนั้นก็มีเสียงหัวเราะดังมาจากด้านบน คุณหนูเจ้าเล่ห์ โชคดีที่คุณยังไม่จากไปไหน หนานกงเย่ตัวแข็งทื่อและเงยหน้าขึ้นมอง เพียงเพื่อเห็นเซียวยี่ปรากฏตัวบนกำแพงอีกครั้ง และนั่งโน้มตัวลงมามองเธอ หนานกงเย่โกรธมากจนแทบจะหายใจไม่ออก เซียวยี่ทำไมคุณถึงมาที่นี่อีก เซียวยี่ยักไหล่และพูดว่า ครั้งนี้ไม่ใช่ความผิดของฉันจริงๆ เป็นชูอิงที่ไม่เชื่อว่าฉันได้พบกับสาวงามอันดับหนึ่งในเมืองหลวง ฉันจะพาเขามาตรวจสอบ เขาพูดอย่างสบายๆ แต่หนานกงเย่ก็กัดฟันเมื่อเธอได้ยิน นี่เขายังไม่จบเรื่องอีกเหรอ เธออยากประณามเซียวยี่จนมือสั่น ขณะที่เธอพูด เฉินชูอิงก็ปีนขึ้นมาบนกำแพงด้วยความยากลำบาก ดูอับอายเล็กน้อย ไม่เพียงแต่ผมของเขาเลอะเทอะเท่านั้น แม้แต่เสื้อคลุมของเขาที่เดิมมีสีขาวราวกับหิมะ ก็มีรอยเปื้อนด้วย แม้ว่าจะมีระยะห่างระหว่างพวกเขา แต่เฉินชูอิงก็ยังจำหนานกงเย่ได้อย่างรวดเร็ว คุณหนูนั่นคือคุณเองหรือ คุณและอายี่ถูกกำหนดไว้แล้วจริงๆ เขามองไปที่คนสองคนที่อยู่ตรงหน้าเขา ที่ดูเหมือนเป็นศัตรูตัวน้อยกัน ด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเขา ถ้าเป็นโชคชะตาก็เป็นเวรกรรมด้วย หนานกงเย่คิดด้วยความโกรธในใจ แต่เธอก็ทำได้เพียงพูดว่า เอาล่ะฉันรับรองให้คุณไม่ได้หรือ คุณได้พบผู้หญิงที่สวยที่สุดในเมืองหลวงด้วยตาของคุณเองแล้ว เซียวยี่ก็หัวเราะอีกครั้ง ชูอิงคุณได้ยินไหมว่าครั้งนี้ฉันชนะ ตอนนี้ฉันชนะ151ครั้งแพ้150ครั้งเสมอ148ครั้ง เฉินชูอิงโค้งคำนับหนานกงเย่อย่างขออภัยบนกำแพง แล้วพูดกับเซียวยี่ว่า ตกลงคุณชนะแล้ว พาฉันลงไปเดี๋ยวนี้ เซียวยี่กอดเฉินชูอิง และกระโดดลงจากกำแพงอย่างง่ายดาย หลังจากส่งตัวก่อกวนทั้งสองออกไปแล้ว หนานกงเย่ก็เรียกอี้เหมยกลับไปที่โรงละครแล้วนั่งลง ในเวลานี้ละครอีกเรื่องกำลังจะจบลง หนานกงเย่มองไปที่ที่นั่งหลักและเห็นซูชิงผิงถูกนางเจ้าดึงไปหาผู้หญิงคนหนึ่ง เธอมีผมทรงมวยกลมมีปิ่นปักผมทอง3อันประดับด้วยไข่มุกปักอยู่ในผม บทที่ 64 หนานกงเย่อดไม่ได้ที่จะเลิกคิ้วและคิดว่า เป็นไปได้ไหมที่นางเจ้าต้องการจัดงานแต่งงานให้กับซูชิงผิง การคาดเดาของหนานกงเย่นั้นถูกต้อง นางเจ้ากำลังมองหาการแต่งงานที่เหมาะสมสำหรับซูชิงผิง เพื่อที่เธอจะได้มีคำอธิบายต่อหน้านางซูซึ่งเป็นแม่สามีของเธอ นายหญิงหวัง นางเจ้าดึงซูชิงผิงไปหานางหวังด้วยรอยยิ้ม นี่คือญาติของบ้านเรา อาผิงที่ฉันเคยพูดกับคุณ ผิงเอ๋อขอคารวะนายหญิงหวัง ซูชิงผิงก้มหน้าและคุกเข่าลง ซูชิงผิงรู้ว่าจุดประสงค์ของนางเจ้าในการพาเธอมาหานางหวัง คือการให้นางหวังดูตัวเธอ ดังนั้นเธอจึงถ่อมตัวและให้ความเคารพมากขึ้น โดยหวังว่าจะสร้างความประทับใจที่ดีให้กับนางหวัง และอำนวยความสะดวกในการแต่งงานได้อย่างราบรื่น ต้องรู้ว่าครั้งนี้คฤหาสน์หนานกงจัดงานเลี้ยงครั้งใหญ่ มีสมาชิกครอบครัวของขุนนางผู้มีอำนาจในเมืองหลวงทุกคนได้รับเชิญ ไม่ว่าเธอจะได้แต่งงานกับครอบครัวไหน ความเจริญรุ่งเรืองและความมั่งคั่งในอนาคตของเธอจะไม่ขาด นางหวังมองดูซูชิงผิงอย่างระมัดระวัง เธอสวมชุดผ้าหิมะที่เรียบง่าย ปักลายด้วยดอกไม้สีเข้มและปักลูกปัด เธอยังดูมีคุณธรรมและสุภาพมาก เธอมีรูปลักษณ์ที่สวยงามและมีรูปร่างที่สง่างาม ซึ่งคู่ควรกับลูกชายของเธอเอง แม้ว่าพ่อของคุณหนูซูจะเป็นเพียงผู้พิพากษาประจำเทศมณฑลเล็กๆ แต่โชคดีที่เธอมีความเกี่ยวข้องกับนางซูแห่งตระกูลหนานกง หากลูกชายของเธอแต่งงานกับหญิงสาวที่เป็นญาติคนนี้ เขาจะกลายเป็นญาติกับครอบครัวหนานกงโดยธรรมชาติ ซึ่งจะส่งผลต่อหน้าที่การงานของลูกชายของเธอ อนาคตเขาจะรุ่งเรือง เมื่อคิดถึงสิ่งนี้ นางหวังก็ยิ่งพอใจกับซูชิงผิงมากขึ้น ซูชิงผิงรู้สึกมีความสุขเมื่อเห็นนางหวังยิ้มอย่างใจดีต่อเธอ แม้ว่าเธอจะอยากรู้เกี่ยวกับภูมิหลังครอบครัวของนางหวัง แต่เธอคิดว่าใครก็ตามที่สามารถมาที่คฤหาสน์หนานกง เพื่อเข้าร่วมงานเลี้ยงวันเกิดได้ ก็คงจะเป็นคนรวยหรือขุนนาง ดังนั้นก็ไม่น่าจะแตกต่างกันมากนัก ดังนั้นเธอจึงใส่ใจนางหวังมากยิ่งขึ้น คนสองคนต่างมีจิตใจคาดหวังต่อกัน นางหวังและซูชิงผิงจึงมีการสนทนาที่มีความสุขมาก คุณหนูซูสวยและฉลาดมาก ฉันไม่รู้ว่าครอบครัวไหนจะโชคดีพอที่จะได้แต่งงานกับคุณในอนาคต นางหวังกล่าวด้วยรอยยิ้ม นายหญิงหวัง พิงเอ๋อรู้สึกอายเกินกว่าจะได้รับคำชมเช่นนั้น ซูชิงผิงพูดอย่างรวดเร็วด้วยความนอบน้อม คุณหนูอย่าอายเลย คุณสมควรจะได้รับคำชม นางหวังยิ้มแล้วจับมือของซูชิงผิง และจู่ๆก็สวมสร้อยข้อมือบนข้อมือของซูชิงผิง วันนี้ฉันรู้สึกเหมือนเป็นเพื่อนเก่าตั้งแต่แรกพบกับคุณหนู นี่คือของขวัญแรกพบของฉัน ฉันหวังว่าคุณหนูอย่าปฏิเสธมัน ซูชิงผิงมองใกล้ๆและเห็นว่ามันเป็นสร้อยข้อมือทองคำที่มีความแวววาวและมีน้ำหนักเบามาก เธออดไม่ได้ที่จะสงสัย นางหวังเป็นภรรยาของครอบครัวที่ร่ำรวยไม่ใช่หรือ ทำไมถึงให้สร้อยข้อมือแบบนี้กับเธอ หนานกงเย่ไม่รู้ว่านางหวังและซูชิงผิงพูดอะไรกัน แต่เมื่อเห็นทางที่ซูชิงผิงจากไปอย่างเร่งรีบในภายหลัง เธอก็อดไม่ได้ที่จะเยาะเย้ยอยู่ในใจ ดูเหมือนว่าซูชิงผิงจะไม่เห็นคุณค่าของความมีน้ำใจของนางเจ้า ในเวลานี้ละครใหม่เริ่มขึ้นบนเวทีพร้อมเสียงฆ้องและกลอง ทุกคนจ้องมองบนเวทีอย่างตั้งใจ แต่หนานกงเย่สังเกตว่าป้าคนโตของเธอหนานกงหยุน และลูกพี่ลูกน้องของเธอไปมู่เซียว เดินเงียบๆไปที่นางซู และพูดกับนางซูสองสามคำแล้วจากไป เกิดอะไรขึ้นบนโลกนี้ หนานกงหยุนและไปมู่เซียวออกจากงานอย่างเร่งรีบ หนานกงเย่อยากรู้อยากเห็นเล็กน้อย แต่เธอไม่ได้ส่งคนไปสอบถามทันที ตอนนี้เธอสังเกตเห็นว่าการแสดงออกของนางซูเปลี่ยนไป หลังจากฟังคำพูดของหนานกงหยุน น่าจะไม่ใช่เรื่องเล็กๆ คิดว่าอะไรจะทำให้นางซูมีปฏิกิริยาได้ ไม่ช้าก็เร็วเธอก็จะได้รู้ หลังจากการแสดงจบลง และสาวๆจากแต่ละคฤหาสน์ก็ถูกส่งออกไป และหลังจากกลับมาที่ลานโมจู ในที่สุดหนานกงเย่ก็ได้ยินข่าวนี้ ปรากฏว่ามีบางอย่างเกิดขึ้นกับลุงใหญ่ของเธอ ฉันได้ยินมาว่านายท่านใหญ่ออกจากงานเลี้ยงวันเกิดเร็ว และศีรษะแตกกลางถนน ว่ากันว่าเขามีเลือดออกมาก ช่วยรายงานจากด้านข้าง ขณะที่อี้เหมยช่วยหนานกงเย่ถอดเครื่องประดับออกอย่างระมัดระวัง หนานกงเย่ไม่ได้กังวลเกี่ยวกับความปลอดภัยของลุงใหญ่ของเธอ ตามความทรงจำของเธอ ลุงคนโตของเธอเสียชีวิตตั้งแต่ยังหนุ่มในชาติที่แล้ว ใน2 เดือนต่อมา เธอได้ยินว่าเขาล้มป่วยกระทันหัน และไม่นานหลังจากนั้น ป้าใหญ่ของเธอก็พาลูกพี่ลูกน้องไปมู่เซียวกลับมาบ้านด้วย ในเวลานี้ซูชิงผิง ก็ได้ยินข่าวที่หลิวหลงสอบถามมา และโกรธมากจนกัดฟันของเธอแน่น นางเจ้านี้กลั่นแกล้งคนอื่นจริงๆ กล้าดียังไงมาแนะนำบ้านพังๆแบบนี้ให้เธอรู้จัก แน่นอนว่าท่านป้าบอกให้นางเจ้าหาคู่ที่เหมาะสมให้กับเธอ แต่นางเจ้ากลับต่อต้าน มันน่ารังเกียจจริงๆ หลิวหลงยังแค้นให้กับความอยุติธรรมของหญิงสาว นายหญิงใหญ่ทำแบบนี้ได้ยังไง ถึงแนะนำครอบครัวแบบนี้ให้คุณหนูรู้จัก ปันเซี่ยฟังเงียบๆที่นอกบ้าน มีแต่ความรู้สึกตลก คุณหนูซูคิดว่าเธอเป็นลูกสาวของครอบครัวที่ร่ำรวยจริงๆ หลังจากพักที่คฤหาสน์หนานกงเป็นเวลา2 วันหรือ เธอคู่ควรที่จะเป็นภรรยาของบุตรชายของผู้มีอำนาจหรือ มันตลกมาก ในเวลานี้มีสาวใช้ที่อยู่นอกประตูมารายงานว่า นายหญิงใหญ่ที่นี่ ลูกพี่ลูกน้องผิง นางเจ้าเดินเข้ามาอย่างมีความสุข ซูชิงผิงรู้สึกหงุดหงิดใจเป็นพิเศษเมื่อเห็นเธอ แต่เมื่อคิดว่าเธอพักอยู่ที่คฤหาสน์หนานกงชั่วคราว เธอจึงต้องระงับความโกรธในใจ และทักทายเธอด้วยรอยยิ้มบนใบหน้าของเธอ ญาติผู้พี่ทำไมคุณถึงมาที่นี่ ฉันมาที่นี่เพื่อแสดงความยินดีกับลูกพี่ลูกน้องของฉัน นางเจ้ายิ้มและดึงซูชิงผิง แล้วนั่งลงบนเก้าอี้ด้วยกัน พี่สาวหยุดล้อเล่นได้แล้ว ซูชิงผิงพูดด้วยสีหน้าจริงจัง คนที่ควรแสดงความยินดีมากที่สุดในวันนี้คือท่านป้าของฉัน น้องสาวผิงพูดถูก แต่เหตุการณ์ที่มีความสุขของน้องสาวผิงทำให้ท่านแม่กังวลอยู่เสมอ ฉันกำลังคิดเรื่องนี้อยู่ ในเมื่อรู้ว่าท่านป้าห่วงใยฉัน เธอกล้าดียังไงมาแนะนำคนแบบนี้ให้ฉันรู้จัก ซูชิงผิงคิดและเต็มไปด้วยความไม่พอใจ วันนี้คุณหวังถามฉันเรื่องน้องสาวผิง ดูถ้าเธอจะพอใจกับคุณมาก เธอพอใจ แต่ฉันไม่พอใจ ซูชิงผิงบิดผ้าเช็ดหน้าให้เป็นเกลียว แล้วครอบครัวสามีของนางหวัง ก็มาจากตระกูลราชวงศ์ซางหวาง เป็นเรื่องจริงที่เธอมาจากตระกูลหวงซางหวาง แต่นั่นเป็นเพียงตระกูลบ้านของอนุเท่านั้น ครอบครัวจะมีเงินมากมายได้อย่างไร ซูชิงผิงรู้สึกดูถูกในใจของเธอ นายหญิงหวังมีลูกชายคนเล็กคนหนึ่งที่ชนะการสอบคัดเลือกจักรพรรดิแล้ว อนาคตของเขาจะรุ่งโรจน์ เขาเป็นเพียงผู้สมัครไม่ใช่บัณฑิตอันดับหนึ่ง มีอะไรที่ยอดเยี่ยมเกี่ยวกับเรื่องนี้ แม้ว่าบุคคลนั้นจะมีอนาคตที่ดีในอนาคต จะมีประโยชน์อะไรที่จะรอจนกว่าเขาจะโตพอที่จะมีความมั่งคั่ง นางหวังเป็นคนจิตใจดี ได้ยินมาว่าเธอกับลูกสะใภ้คนโตมีความสนิทสนมพอๆกับแม่ลูก มักจะกินข้าวด้วยกันไปเที่ยวด้วยกัน คืออะไรใกล้ชิดเหมือนแม่ลูก เธอได้ยินมาว่าลูกสะใภ้คนโตของนางหวัง ไม่อยากมาสัมพันธ์กับเธอทุกวัน ด้วยแม่สามีที่มีความสามารถเช่นนี้ มีเพียงคนโง่เท่านั้นที่จะตกหลุมรักลูกชายของเธอ ลูกพี่ลูกน้องคุณคิดอย่างไรกับลูกชายคนเล็กของนางหวัง ในที่สุดนางเจ้าก็มาถึงประเด็น ถ้าคุณคิดว่ามันดี ฉันสามารถจัดให้คุณพบกับหวังจูเหรินได้ รอยยิ้มบนใบหน้าของซูชิงผิงเกือบจะหมดลงแล้ว เธอทนไม่ไหวแล้ว แน่นอนว่าเธอต้องการปฏิเสธ แต่เธอไม่สามารถปฏิเสธอย่างเปิดเผย ไม่เช่นนั้นเมื่อนางเจ้ายอมแพ้ที่จะหาคู่ให้เธอ มันก็จะไม่คุ้มกับการสูญเสียสำหรับตัวเธอเอง การแต่งงานเป็นเรื่องสำคัญ ต้องทำคำสั่งของพ่อแม่และคำพูดของแม่สื่อ พ่อของฉันจะต้องตัดสินใจการแต่งงานของผิงเอ๋อ ซูชิงผิงพูดอย่างเอียงอายดูตระการตามาก